ลูกใหญ่มากครับ
ทำละ
จากตลาดชะอำฮะ โลละสองร้อย องุ่นองุ่นดำจากประเทศอะไรไม่รู้ครับแต่ลูกมันใหญ่มากลองซื้อมากินตลาด หน้าตลาดชะอำอ้วนนอนขำอยู่นู่น <laughs> ลองซื้อมาชิมแล้วมารีวิวให้ดู เนี่ยใครไปซื้อในวันนี้พรุ่งนี้ยังทันนะครับ โลละสองร้อยบาทลูกใหญ่มากให้ดู โอ้โหบักเอฟ ใหญ่มากๆเลย นี่ซื้อมา กินที่บ้านแล้วนะครับ ลูกเนี่ยดู เทียบกับหน้าลุงรินนะ ลองชิมนะครับลองชิมรสชาติว่าจะเป็นไง เนื้อแน่น หวาน ใครที่ชอบองุ่นแบบเนื้อเยอะๆนะครับ ไม่ผิดหวังสดมากเลย วันนี้ซื้อมาหน้าตลาดทางเข้า ตลาดสดเทศบาลเมืองชะอำมีร้านผลไม้อยู่สองสามร้านนะครับลองเดินเดินดูแถวนั้น วันนี้พรุ่งนี้มะรืนศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรน่าจะมีขายตลอด นอกจากองุ่นแบบนี้แล้วนะครับก็มีพวกผลไม้ ตามฤดูกาลเยอะแยะมากมาย ฝรั่งชมพู่บางวันมีชมพู่เพชรด้วย นะครับ วันนี้ก็คลิปสั้นๆนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงรินชะอำพาชิมนะครับก็จะมี การพาไป แนะนำร้านอาหารรีวิวร้านอาหารที่อยู่ ในชะอำในหัวหินนะครับนะจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์เนี่ยบริเวณใกล้ๆนี่นะครับในช่วงนี้นะในช่วงที่ยังมี โควิดอยู่นะครับ โควิดก็จะรีวิวใกล้ๆนี้ก่อนนะครับแล้วเมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายแล้วก็ค่อยไปไกลๆกันนะครับช่วงนี้ก็เนี่ยวันนี้ชิมองุ่นกันก่อนนะครับนะรีบไปซื้อนะครับนะตลาดสดเทศบาลเมืองชะอำโลละสองร้อยบาทที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยคือสองร้อยบาทนะครับนะเยอะมากเลย นะครับ ถูกถือว่าราคาถูกเลยถ้าเทียบกับรสรสชาตินะครับนะลืมถามก็ว่าเป็นองุ่นดำมาจากประเทศอะไรหรือปลูกในไทยหรือปลูกที่ไหนนะครับ อ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ
นั่นใหญ่มาก